ร้องไห้ไหมเปิดเปิดไหมหน่อย หลบหลบหลบรถเขาจะถ่ายรถเขาถ่ายรถ แล้วมาอยู่บางบอนไม่ไปหา ไปทำงานอยู่บางบอนไม่แวะไปหา เอฟ ซี ผมนะชื่อคุณบี วงกัลยา ไปได้งานที่กรุงเทพนะเกี่ยวกับพัฒนาสังคมเนี่ยก็เลือกอยู่ที่บางบอนใช่ไหม ประกันสังคมประกันสังคม กระทรวงแรงงานเหรอกระทรวงแรงงานเหรอ ถอยถอยหลัง เออแล้วอยู่บ้านอยู่เพชรบุรี บ้านอยู่เพชรบุรี จับมือหน่อย จับมือหน่อยอ่ะขนมมาขอบคุณครับขอบคุณครับ เราลองทำไม
กุ้งแช่ไม่เค็มต้มยำกุ้งสองหน้าหมดมะนาวต้มข่าจี้อาริเผาต้มข่าทะเลสองหน้า
เออ ใส่เสื้อมาด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวกัน
ผงวุ้นเส้นปูม้านึ่งกระเทียม
นายป๋ออ๋อ อ่าเดี๋ยวป๋าจะไปเดินเล่นตรงนี้
ที่
ครับ นี่แม่ครัวใหญ่ อร่อยนะ มามามาครับมา บ้านไหนนะ
โอ้
เอามา ป้าขออนุญาตออกนะ
วิ่งอย่างเงี้ยอ่า
ขอบคุณครับ
โหนี่แม่เข้าไปเลยเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
เข้าไปเลยครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับ มาเลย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 ้
โอ กับข้าวอร่อยมากครับ
หน้าดิเล็กมาหน้าเล็กมาหน้าเล็กมาหน้า ง่ายง่าย แล้วยืนยืนยืนสวยๆเลยไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อผมสูงมากมา
หนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง
อ่า
ครับ
โอเคครับ
นี่ครับ
ร้านร้านชาวเลหัวหินครับกับข้าวอร่อยมากครับ ครับผมครับครับผมครับพี่ครับ เออคิดลืมไงน้องคนนี้ มาเดี๋ยวคุยกัน
อ่า
โชคดีครับคุณอะไรอ่ะ สวัสดีโชคดี ครับปีเสือเดือนสิงห์พศอะไรสองเก้าครับเฮ้ย อ๋อใช่ปีเสือพศอะไรมันต้องอ่อนมารอบหนึ่งใช่
หนึ่งรอบ
วันนี้อะไร สิบแปดสิงหาครับ อ่านี่สิบสองมาถ่ายรูปกันดิ
อ๋อ
เสือสองตัวเว้ยวันนี้
นี่ครับ
เสือสองตัวอยู่ซุ้มน้ำส้มเดียวกันเว้ย
บอลถ่ายติดแล้วนะครับ
มามาน้องมา
พี่บอลถ่ายเขา
มามามา เออ ปีเสือเดือนสิงห์ครับผมกล้องไหนกล้องไหนน้อง
นี่ ปีเสือเดินสิงห์
นี่อะไร ชิก้าครับ ไปมาไปไป ได้ครับพี่อยากถ่ายรูปมาเลย อร่อยหรือเปล่า เป็นครับ
โอ้โห
ของใครที่ไหนนะครับ โน้ตไป